ทย์ดึกดำบรรพ์และทรงระนาดเอกเพลงกลาวในร่วมกับวงบ้านปลายเนิน ปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ปีนี้จัดบรรเลงและแสดงละครภาพนิ่งเรื่องราชาธิราชตอนสมิงพระราม
การสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินยังจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อทรงเป็นประธานในงานเฉลิมฉลองวาระครบ แปดสิบเอ็ด ปีแห่งการสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงทรงวางพานพุ่มถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระปิยมหาราชและสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าซึ่งทรงเป็นผู้สถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงบาทพระสงฆ์หนึ่งร้อยแปดรูปร่วมกับคณาจารย์บุคลากรและนิสิตณบริเวณเสาธงหน้าหอประชุม ต่อมาเวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระดำเนินยังหอประชุมพระราชทานพระราชโองการให้ผู้แทนกรรมการสภามหาวิทยาลัยครูอาจารย์ข้าราชการนิสิตเก่าและนิสิตปัจจุบันเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายดอกไม้ธูปเทียนเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนที่จะถึงนี้ โอกาสนี้อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึก โดยในปีนี้เป็นฉลองพระองค์เบรเซอร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกระเป๋าปักดิ้นทองเป็นสัญลักษณ์พระเกี้ยวหมอนปักสีชมพูองค์พระเกี้ยวรัศมีและนามจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและปักสีทองกระดุมตาพระเกี้ยวดุนนูนเป็นกระไหล่ทองลงยาพื้นสีกรมท่าสำหรับฉลองพระองค์เบรเซอร์ที่ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในฐานะที่ทรงเป็นพระราชูปถัมภกของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อทรงใช้ฉลองพระองค์ในกิจกรรมของสถาบัน โอกาสเดียวกันนี้พระราชทานพระราชโองการให้ผู้ได้รับรางวัลในโครงการตลาดเพื่อสิ่งแวดล้อมระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรางวัลด้วย ต่อจากนั้นเวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระราชดำเนินยังหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทอดพระเนตรการแสดงดนตรีไทยปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์และทรงระนาดเอกเพลงกราวในร่วมกับวงบ้านปลายเนินด้วยปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ปีนี้จัดบรรเลงและแสดงละครภาพนิ่งตาบนวิวงศ์เรื่องราชาธิราชตอนสมิงพระรามได้ยินพระเจ้ามนเทียนทองเรียกบุตรของตนว่าลูกเฉลยจึงหนีกลับเมืองหงสาวดีตามสัญญาเดิม